สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ตัวนี้จะเป็นยันมา F145 นะครับ 4 wheel นะครับคันนี้ ดูรถเล็กไปเลยเนาะ <laughs> คันนี้จะเป็นยันมา
จะได้ตกปากกันเนาะ
F16D นะครับ 4 wheel นะครับ สภาพสวยๆนะครับ 4 wheel ทั้งคู่นะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้าทั้งคู่นะฮะสภาพสวยๆนะเดี๋ยวเรา จะให้ รีวิว วิ่งพร้อมกันเลยอย่าไปชนกันนะ
เลี้ยวซ้ายมึงเลี้ยวขวาอยู่ตรงนี้นะ
<laughs> นะครับสวยๆนะครับ สตาร์ทเครื่องครับ แล้วครับเดี๋ยวก่อนนะฮะ เดี๋ยวให้ อ้าวไปเลยครับเลย ดูทางนะครับดูทางอย่าไปเบียดกันนะครับดูทางดูทาง <laughs> นะครับ คันที่เซลเก่งขับจะเป็น F16D นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับคันนี้คันเจพรขับจะเป็น F145 นะครับมันจะชนกันไหมล่ะ <laughs> จอดได้จอดจอด เก่งถอยกลับมา เถิดมันเปิดหน่อยถอยกลับมา เจพรถอยกลับมา นะครับจอดตอนนี้แหละ นะครับ คันนี้ก็ จะเป็นยันมา F16D นะครับ นะครับ ทั้งสองคันนี้นะครับมีโรตารี่ทั้งคู่นะครับแต่โรตารี่ยังไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวเราจะ รีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ระบบปั่นโรตารี่นะครับ โรตารี่ยังไม่มานะครับอันนี้เรารีวิวรถให้ดูก่อนนะครับสภาพสวยๆนะครับเดี๋ยวเอาไล่ไปทีละคันนะครับคันนี้นะครับ F16D นะดับเครื่องก่อนก็ได้ ดับเครื่องดึงดับดึงดับดึงดับ ดึงดับเจ๊ นะครับสภาพสวยๆนะครับอันนี้ก็มีระบบมอโลเมติกนะครับสภาพสวยๆคันนี้ใช้งานมา902 ชั่วโมงนะครับสภาพสวยๆนะครับมีระบบปรับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับแขนใหญ่นะครับนี่นะครับตัวนี้ก็รอโรตารี่นะครับยังไม่มานะครับสภาพสวยๆยางดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์อยู่ด้านข้างนะครับสภาพ สวยๆ PTO ก็มี3ระดับนะครับคันนี้จะเป็น F16D นะครับ ส่วนคันนี้นะครับจะเป็น F145D นะครับนี่ร้านล่มสวยนะลูกค้าบอกร้านล่มสวย
ซื้อรถแถมร่ม
<laughs> สภาพสวยๆนะครับตัวนี้จะเป็น3เกียร์เหมือนกันนะครับ3เกียร์เหมือนกันนะครับ
หมุนเข้าไว้หมุนเข้าไว้
อีกอันนึงอีกอันสีรุ้งอยู่ข้างในอีกอันสีรุ้งข้างนอกนะฮะเราสวยๆนะครับ <laughs> นี่นะครับ ยางดีทั้งคู่นะครับเผื่อท่านใดสนใจไปเข้าร่องอ้อยนะครับ หรือร่องมันนะครับ นี่นะครับ ยันมาเขาจะทำแขนมาใหญ่นะครับ นี่สภาพใช้งานได้ดีนะครับ สวยๆนะฮะ คันนี้กี่ชั่วโมงครับเจ๊
ดูตรงไหน สอง
258นะครับ สองคันนี้นะครับ เราเปิดราคาไปที่F16D 115,000 บาทนะครับ 115,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้จะเป็น 105,000 บาทนะครับ F145 นะครับ 105,000 บาท พร้อมโรตารี่ทั้งคู่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองเข้ามาเลือกชมดูได้นะครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะฮะจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะฮะเบอร์โทร 0861026521 นะฮะ <laughs> อีกเบอร์เป็น 0000093 0899494 นะครับ ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์เลยนะครับ ร้านเราก็มาสะดวกสบายนะครับ อยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้านะครับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ